<laughs> 你终于来热湾了。听说你想在热湾街头闯出名堂，
เป็นไงบ้าง ตอนนี้ฉันก็รู้ว่าในการความเร็ว
成为最强的街头车手。我特别准备了一场比赛，
ของนายเท่าไหร่แล้วล่ะ
对手也很强，
ฉันไม่รู้ว่าจะไงต่อนะ
就跟你露两手。
สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมนะเกมมิ่งเจสุดนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Need for Speed Mobile นะครับผมก็เพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
对手是布鲁斯，
โอเคเรามาเล่นเกม Need for Speed Mobile กันต่อนะครับเวอร์ชันภาษาจีนนะครับผม
中信赢家车队的队长，就是在我频道里挑衅你的那个。
ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย
看鸟，热湾最快的街头车手
ฉันรู้ละว่านายแข่
是我。
งได้หรือเปล่าวะ ปึ๊บ เดี๋ยวค่อยดีประกัน เรียบร้อยผม
漂亮，同时抵达。
ค่อยแคปหน้าจอแล้วกัน
等会儿的比赛，
ฉันรู้
我要你好看。
ว่านายเป็นคนแข็งแกร่งมากที่สุดเลยนะ ตำรวจครับ นี่ตำรวจ
真是扫兴。
ฉันต้องหนีแล้วแหละ
明天再战，
สวยละ
你这小子输定了。
ไอ้รถลายโคตรสวยอ่ะ
比赛终止，大家快上车，注意安全。
เอาแล้วรถกูรับบทเป็นผู้หญิงอ่ะเนี่ย
别愣着，
ไม่ใช่ดิ
走，
ไปส่งฉันหน่อยสิ
出发，我来带路。
มาเลย ไอ้ตำรวจเร็ว
发现违规街头赛，立刻扣押他们的车辆。
ไปเลยเรียบร้อย
是警察，他们专门扣押街头车手。
ไป ฉันว่าเราต้องหนีจากตำรวจให้ได้นะ
封锁前方唯一道路。
ไอ้เหี้ยเอ้ย ตำรวจ มาเลย
还踩油门？你在想什么？
อึ๊บ ชิบเชี่ย
啊，你还
โชคดีที่เราหนีมารอดนะ
挺有种的。
快看！
นี่มัน เย็ดโด ถึงเป็นเกม Open World เกมแรกนะครับที่ผมจะ
这就是热湾，
cast นะครับผม
要有速度，征服 这 座城市吧。
Need for Speed Mobile ผมจะ cast ยาวหน่อยนะครับผม จนเกมมันวางขาย